มาเลยจ้าพี่ๆจ๋าสำหรับกระดาษทิชชู่นะคะ วันนี้เป็นแบบว่าลายหน้าคุมะน่ารักมาก วันนี้น้องจ๋าจัดให้พี่ๆเลยนะคะ ทั้งหมด สอง แพ็คเนาะวันนี้ สิบห่อ สอง แพ็คนะคะ ลายคุมะน่ารักสุดๆเลย วันนี้คุณพี่กดแพ็คคู่ไปได้เลยนะคะ จากราคาเต็ม สองร้อย บาท วันนี้กดในไลฟ์นะคะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยจ้ะมีจำนวนจำกัดนะคะแม่ใครเข้ามาแล้วนะคะ เห็นตะกร้า flash sale แล้วเนาะสามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลย วันนี้จาก สองร้อย บาทเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยจ้า พี่ๆจะได้ไปทั้งหมดนะคะ สอง แพ็คเลยแม่ หนึ่ง แพ็คเนี่ยมี หนึ่งร้อยหกสิบแปด แผ่นนะคะ พี่ๆยกกันไปได้เลย สอง แพ็ควันนี้นะ เป็นกระดาษเช็ดหน้านะคะ เนื้อเนื้อนุ่มนะคะ ไม่ระคายเคืองผิวใช้ได้เลย เช็ดหน้าเช็ดสิ่งสกปรกได้หมดเลยนะคะ วันนี้มีทั้งหมด สิบ ห่อนะคะ พี่ๆกดไปได้เลย สอง แพ็คนะคะ รวมทั้งหมด ยี่สิบ ห่อเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยนะคะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเลย วันนี้นะคะ กระดาษทิชชู่ flash sale อยู่จ้ะแม่นะคะ ราคานี้มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เข้ามาแล้วเห็นราคาดีๆแบบนี้แล้วเนาะ สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะ ก่อนที่สินค้า flash sale จะหมด ถ้าเกิดตะกร้า flash sale หมด คุณพี่ไปกดราคาเต็ม สองร้อย บาทได้เลยนะ มีคูปองจัดส่งฟรีไหมมีค่ะคุณพี่ คุณพี่สามารถเก็บคูปองจัดส่งฟรีได้เลยนะคะ มีคูปองจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆสามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ วันนี้โปรพิเศษเลยจ้า กระดาษทิชชู่คุมะค่ะแม่ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบแปด แผ่นจำนวน สอง แพ็ค สิบ ห่อเนาะ ราคาพิเศษนะคะ จาก สองร้อย บาท วันนี้น้องจ๋าเปิด flash sale ให้พี่ๆเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยนะคะ ซื้อหนึ่งได้ไปอีกหนึ่งเลยจ้ะแม่ ใครที่กำลังมองหากระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่อเนกประสงค์ กระดาษทิชชู่เช็ดหน้า ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาหนาเหนียวนุ่ม ซึมซับน้ำได้ดี แล้วที่สำคัญอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ด้วยเยื่อธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นะแม่ ไม่มีสิ่งที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย สามารถเช็ดหน้าเช็ดตาได้หมดเลยจ้า แล้วราคาคือแบบว่าปังมากๆเลยแม่ ปกติเราขายกัน สองร้อย บาท วันนี้พี่ๆกดในไลฟ์น้องไปได้เลย วันนี้เหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท จัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะคะ บ้านนึงเนี่ยจะกดกี่เซตก็ได้ พี่ๆสามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะแม่ว่าสั่งซื้อแล้วจ้ะ เดี๋ยวน้องจ๋าเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย ตัวนี้พี่ๆไม่ต้องไปซื้อข้างนอกเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม น้องจ๋าเปิด flash sale ให้คุ้มมากๆ ปกติเขาขายกันเนี่ยหนึ่งห่อเนาะแม่ ยี่สิบ บาทนะคะ สิบห้า ยี่สิบ บาท วันนี้พี่ๆกดไปได้เลยนะคะ สิบห่อนะคะ สิบห่อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยจ้านะคะ จัดส่งฟรีด้วยนะคะ คุณพี่นั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆได้เลย น้องจ๋าจะส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ สั่งซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ รอรับสินค้าได้เลยนะคะ ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่เนาะ ตอนนี้พี่ๆสามารถกดสั่งซื้อชำระเงินมาได้เลยนะคะ